ไม่รู้เลยยังไงก็ไม่รู้
อ่ะโอเคอ่ะ สวัสดีครับ เอฟ ซี ผมทั้งหลายวันนี้ อ่ะนั่ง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 ไอ้ สวัสดีครับ เอฟ ซี ผมทั้งหลาย อันนี้ เอฟ ซี คนนึงมันก็มา มาหาเรามาจากอ่าดีครับดีครับ มาจากจังหวัด
น้องน้องคายครับน้องคาย
อะไรวะ เอ้ยคุณอยู่หนองคายเหรอ
ครับ
อ้าวผมเนี่ยคุณอยู่อุดรธานีสิ
ไม่ไม่ครับอยู่หนองคาย
อ๋อหนองคายเหรออ๋ออันนี้
ครับ
ไอ เอฟ ซี ผมคนนี้มันก็ชื่อชื่ออะไรวะในเพจมันชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อเลิฟเลิฟยูรุ่งเรืองทรัพย์ครับ
เลิฟยูรุ่งเลิฟยูรุ่งเรืองทรัพย์ที่มัน คอยมาตอบเม้นอยู่ในไลฟ์ทุกอันเลยเนี่ยแม่ง เอฟ ซี กูจริงๆคนนี้มึงดูทุกอันดูทุกอันเลยเหรอวะ
แล้วครับ ครับอย่างน้อยก็ดูดูย้อนหลังอย่างเงี้ยครับแค่นี้ครับทุกอัน
ดูย้อนหลังดูไปเรื่อยไง ดูทุกอันเลยเหรอ
ครับ
ดูทุกไลฟ์ของผมเลยเหรอ
<laughs> งานทุกไลฟ์แหละครับแต่ว่าถ้าถ้าช่วงมาไม่ไม่ไม่ทันทำสวนอย่างนี้ก็จะจะมาดูย้อนหลัง
เหรอ เออ ดูย้อนหลังไป
ครับ
ทำไมต้องดูดูเพื่ออะไรวะดูเพื่อ
ก็ ก็เพื่อ
ถามให้ถามเฉยๆนะเราก็
ครับครับ
ว่าว่า
ก็ด้วยด้วยความมั่นใจหลายๆอย่างนะครับที่จะด้วยการที่จะสั่งซื้อเครื่องคั่วอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อเรื่องครัวด้วยนะเอาความรู้ด้วย
แล้วก็ ครับ
ได้ความรู้ด้วยนะ
นะครับ แล้วก็
หนุกป่ะสนุกป่ะหรือว่าไง
เรียกว่าสนุกมากครับได้ความรู้ทุกครั้งครับ
สนุกป่ะ เอาไปเรื่อยๆไม่ไม่คิดมากสนุกๆไป
ครับ
ก็ ถือว่าไอ้นี่ เอฟ ซี ผมเหนียวแน่นเลยวันนี้มันก็มาซื้อเครื่องคั่วเรา
ครับ
ทีนี้มันก็จะมาซื้อเครื่องหนึ่งโล จ้ะ
ครับ
ตอนแรกนี่จะซื้อเครื่องหนึ่งโลถูกไหม
ครับครับ
เราก็ดูแล้วเราก็ดูประวัติมันเราไปดูใน เฟซบุ๊ก มันเว้ย ดูเฮ้ยท่าทางมันง่ายมันไม่หนึ่งโลไม่เหมาะกับมันหรอกว่ะ
ครับ
แล้วอายุมันเอาตัวใหญ่เลย
ครับ
สามโลเลย นะตัวชุดละแสนแปดแค่เองไง
ครับ
จิ๊บจิ๊บเลย แสนแปดเลยเป็นไง ตัวเลขงงเลยว่าแสนแปดที่จะซื้อหาเงินที่ไหนวะ
ครับ
แล้วหาเงินที่ไหนมาซื้อเนี่ย คือคือเราเราค
โอ้ คืรับ
อไม่ได้จะอะไรนะแล้วเราลวงอะไรนะคือให้เป็นกำลังใจคนอื่นว่าเฮ้ย
ครับผม
มันเป็นคนที่ พวกนั้นก็ดูไม่ได้ว่าอะไรก็ดูคือไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ว่านี่ว่าสภาพคุณเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยคุณแม่คือเกษตรกรธรรมดาที่ไม่รู้หาอะไรเลย
ครับ
คุณไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับกาแฟมันสัมภาษณ์ไม่อยากทำจริงเราก็ดูให้เราดูประวัติในเฟซนะเฮ้ยมันก็อยากทำจริงเว้ยเราก็คุยคุยไปเรื่อยๆดูเฮ้ย
ครับ ครับ
ไม่อยากทำจริงว่ะ อยากทำจริงกูก็จะช่วยมึงอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเราเห็นว่ามึงต้องอยากทำก่อนนะเว้ยแต่ขอร้องนะถ้ามึงไม่อยากทำจริงมึงอย่ามาหากูกูขี้เกียจขอช่วยช่วยแล้วเหนื่อยแม่งช่วยแล้วเลิกล้มเลิกเงี้ยเหนื่อยเสียเวลาเบื่อ
ครับครับ ครับ
เอาให้จริงจังอะไรเงี้ยเออมึงมาเถอะนะมันก็จะมาซื้อเครื่องหนึ่งโลเรา
ครับ
จ้า ตอนนั้นมึงบอกเอ้ยแม่งมึงไปกู้เงินเหรอ
ครับก็ก็ก็ได้ได้ได้ตัดสินใจในการกู้ขอกู้ธกสมาครับเขาให้ให้ค่าไอ้แสนหนึ่งแล้วก็หักพวกประกันอะไรเงี้ย
เออ เหลือเก้าหมื่นกว่า
ก็เหลือเก้าเก้าหมื่นกว่าบาทนะ
แล้วแล้วทำไมจะมาคิดซื้อเครื่องคั่วอ่าถามหน่อยทำไม
ครับ
คิดว่าเอ้ยทำไม ตอนนี้เดี๋ยวถามง่ายๆก่อนตอนนี้มึงทำอะไรอาชีพอะไรอยู่ที่ไม่เกี่ยวคั่วกาแฟเนี่ยทำอะไรอยู่วะ
ก็เป็นกรีดยางครับ
กรีดยาง
ครับกรีดยาง
ยางพารา
ครับรายได้จากยางพารากรีดยาง
ตอนนี้ตีโลเท่าไหร่ละตอนนี้
ก็
เท่าไหร่วะ
อยู่ที่ยี่ยี่สิบกว่าบาทครับ
ยี่สิบกว่าบาท
จากนั้นก็สามสิบบาทครับ
สามสิบบาทอันนี้คือน้ำยางหรือว่าเป็นขี้ยาง
ครับ เป็นเป็นยางยางขี้ยางยางก้อนถ้วยอย่างเงี้ย
ยางถ้วยคือสามสิบ
ไม่ไม่แล้วแล้วแต่บางช่วงนะครับ
อ๋อแต่ช่วงนี้แต่ตอนนี้ตอนนี้วันนี้วันนี้เลยเนี่ย
วันนี้น่าจะอยู่ที่ยี่ยี่ยี่สิบเจ็ดบาท
อันนี้ยางถ้วยถูกไหมแล้วถ้าขี้ยางอ่ะ
ครับครับ ก็คล้ายๆกันนั่นแหละครับอันเดียวกันนั่นแหละ
อันเดียวกันเลยเหรอเขาคิดอันเดียวกันเลยเหรอ
ครับ ครับใช่ครับ
อ๋อเขาขี้ยางถ้วยยางเขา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 คิดเดียวกันเลย
ครับ ครับ
อ๋อแล้วเป็นไงเศรษฐกิจดีไหมคิดว่า
ก็ถ้า ถ้าทำอยู่ยังคือไม่มีรายได้เสริมอย่างนี้ก็ก็น่าจะอยู่เหมือนเดิมนะครับ ครับ
<laughs> อ๋อเราก็คิดแล้วว่าเฮ้ย
ก็
ไอ้ที่กูกูจะกรีดยางอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
กูไปไม่รอดแน่คือไม่หรอกก็คืออยู่เท่าเดิมอะใช่ไหม
ครับ
ก็คิดว่าวันนี้คิดว่าเราคิดว่าเราจะพัฒนาตัวเราเองแล้วใช่ป่ะ
ครับครับ
แล้วก็คิดจะมาทำกาแฟ
ครับ
แล้วคิดยังไงมาคิดทำกาแฟวะ
เพราะว่า ช่วงหนึ่งมันเป็นแถวบ้านจริงๆก็มีมานานแล้วล่ะครับมีกาแฟช่วงยุคหนึ่งแล้ว
เออ อืม
มาสามสามสิบถึงสี่สิบปีแล้วอย่างเงี้ย
เออแถวบ้านคุณเนี่ยนะหนองคายเนี่ยนะ
ครับ ครับ
บุกกาแฟมาสี่สิบปีแล้วเหรอ
ครับถึงว่าสี่สิบปีช่วงนั้นเราปลูกแล้วก็ไม่มีคนมารับซื้อแล้วก็บางบางบางเจ้ามาดูแล้วก็บอกว่าไม่เหมาะอย่างเงี้ยครับแล้วก็โค่นทิ้งครับ
อ๋อ บอกกาแฟไม่ดี
ครับไม่ไม่บอกว่าไม่ดีบ้างแล้วก็ ก็โค่น
มาไปซื้อโทษแม่งไปเรื่อยว่างั้นเถอะ
ครับ ครับ ครับ
พ่อค้าคนกลางใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม
ครับ ครับแล้วก็ของครอบครอบครอบครัวก็ได้โค่นทิ้งเหลืออยู่สามต้นนะครับ
เหลือสามต้นเอง
ครับ
จากเมื่อก่อนมีกี่ต้นวะ
น่าจะ อยู่กับสี่ร้อยต้นได้ครับ
สี่ร้อยต้น
เพราะว่ามันสามไร่กับสี่ไร่อะครับ
สี่ไร่เหรอโอ้โห
ครับมัน ไร่หนึ่งก็ มัน ร้อยร้อยห้าสิบ
ไร่หนึ่งก็ร้อยสิบน่าไร่หนึ่งน่าจะผลิตได้ถ้าสี่ร้อยต้นนี้น่าจะได้สัก
ต้นครับ ครับ
น่าจะได้สัก กูว่าน่าจะได้เป็นตันนะตันสองตันเลยนะ
ครับ ครับ
ตันว่าวะ สี่ไร่น่าจะได้ตันหนึ่งว่ะ
น่าจะ ถ้าถ้าทำดีๆน่าจะได้นะครับ
ตันหนึ่งนะ ตันหนึ่งถ้าเป็นตอนนี้มูลค่ารอบละสองแสนแล้วใช่ไหมเสียดายไหม
ครับ ก็ตอนนี้ถือว่าเสียดายแล้วก็มีความโชคดีแล้วช่วงหนึ่งที่มีพี่คนหนึ่งนะครับเป็นเพื่อนบ้านแล้วก็มาอยู่แล้วก็ตอนตอนนั้นก็มีมีอยู่สามต้นไม่รู้ทำกินเป็นอะไรนะพอดีมีครับแล้วพอดีพี่คนหนึ่งเขากลับมาอยู่บ้านเขาเบื่อจากงานต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเขาจะกลับมาอยู่บ้านแล้วเขาก็มาหา
เออเออ เออเออ อ๋อ ผูกไว้เล่นเหมือนกันเถอะ เออ อ๋อ เออ เออ
หาว่าเรื่องของว่ากาแฟที่บ้านเราเนี่ยครับ
เออ เอออ๋อคือ
แล้วเขาก็มาผลักดันขึ้นมาปลูกใหม่
อ๋อมาปลูกใหม่เลย
ครับแล้วก็เขาให้ผมไปไปร่วมงานด้วยหรือให้ผมไปไปไปช่วย
ช่วยงานทำงานเขา
ทำงานกับเขาสีกาแฟอย่างเงี้ยครับเก็บกาแฟอย่างเงี้ยครับ
อ๋อช่วย คือ ง่ายๆคุณไม่ไม่มีความรู้อะไรเลย
ครับ
เรียกจะว่างั้นอย่างนี้นะเว้ยอย่าเล่าแล้วเล่าล่วงนะ
ครับ ได้ครับได้
เรียนจบอะไรวะ
เออผมก็ตอนช่วงเรียนก็ ปสองครับ
ฮะ
ถึงปสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไอ้เต้
ครับ
เฮ้ยมุกจัดการไอ้เต้มันทีเสียงมันดัง เองเรียนจบปสอง
นะครับถือว่าเรียนถึงปสองแล้วก็ตอนไม่รู้ช่วงนั้นมันไม่ไม่ไม่ชอบเรียนอย่างเงี้ยนะครับ
ปสอง มึงมึงเกย์ว่ากันเถอะใช่ป่ะ
จะบอกว่าเกก็
เกย์หรือว่าพ่อแม่ไม่มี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 เงินส่งเรียนหรือว่าพ่อเกย์
ก็ได้ครับในในช่วงนั้นพ่อแม่ก็ทำแบบไปทำธุรกิจทำกล้วยบ้านบ้านนะครับเขาเขาจะเป็นการซื้อขายกล้วยอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วครับที่ขายกล้วยกัน
แล้วก็ไปฝากผมเรียนอย่างเงี้ย
พอพอมีตังค์ป่ะตอนนั้นพ่อแม่พอมีตังค์
ก็ถือว่าครอบครัวก็ถือว่าปานกลางนะครับปานกลาง
ปานกลางใช่ป่ะคือไม่ได้เป็นหาเรื่องยากจนเรียนส่งได้แน่นอนแต่มึงขี้เกียจเอง
ครับ ครับ ครับ
ถูกป่ะ
ครับ
นี่คือไม่ได้ว่าคือ
ครับ
จะเล่าให้ฟังคนอื่นว่าเป็นประสบการณ์ว่ามึงตอนเด็กๆพ่อแม่มึงส่งเรียนได้มึงเสือกไม่เรียนใช่ไหม
ครับครับครับ ถือว่าไม่รู้ช่วงนั้นเราไม่ไม่ชอบเรียนไม่ชอบเรียน
ห้าวว่างั้นเถอะห้าวใช่ป่ะตอนนั้นอายุเท่าไหร่สิบ สิบขวบแปดเก้าขวบเองมั้ง
ครับครับแต่เก้าขวบ
โอ้โหมึงมึงมึงซ่าตอนนั้นเลยเหรอเนี่ยเก้าขวบนี่
ครับแล้ว
ไม่เรียนหนังสือละ
โดยเขาไปฝากผมไว้กับญาติอย่างนี้ครับเขาก็ไปทำงานอย่างนี้ครับ
อ๋อ อ๋อทำงานใช่ป่ะไม่มีเวลาดูแลเราแล้วก็
แล้วอยู่ ครับ แล้วเราอยู่กับญาติแล้วก็มันไม่รู้ขาดความอบอุ่นอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อไม่หาความอบอุ่นหรอก
นะครับหรือ
มันไม่ได้เกี่ยวกับอบอุ่นหรอกมึงอะแหละตัวมึงอะแหละมึงไม่อ้างก็ความอบอุ่นนี่ไม่ได้พูดจริงนะไอ้พวกที่อ้างความอบอุ่นนี่แม่งแหกตานะไอ้เหี้ย
หรือ นะครับ
สันดานมึงอะมึงอะขี้เกียจเอง
ครับ
หรือมึงไม่ตั้งมึงไม่รักความดีเองมึงไปโทษความอบอุ่นไอ้เหี้ยนี่ลูกผมไอ้ฟางก็ไม่เห็นต้องอบอุ่นให้พ่อแม่มันจะอยู่พ่อผมก็ไม่ได้พ่อมันแท้ไอ้เลไลก็ไม่ได้ไม่ได้พ่อมันแท้มันก็ยังอบอุ่น ไม่เกี่ยวนี้เราอย่าไปเอาเอาเรื่องอบอุ่นมาอ้าง
ครับผม
ต้องว่าตัวกูเองนี่แหละไม่รักดีนะ
ครับผมขอบขอบครับ
นะจริงไหมเราจะไปอบอุ่นไม่ได้เราว่าเฮ้ยเราอะแม่งพลาดไปแล้วเว้ยตอนวัยรุ่นแม่งกูเสือกขี้เกียจเรียนเนี่ย
ครับ
แล้วทำไงต่อวะแล้วมึงรู้ไงต่อวะ
แล้วก็เรียนรู้แล้วก็เรียนกศนมาแล้วก็นั่นเรียน
แล้วมึง วัยรุ่นจนถึงป่านนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
สี่สิบครับก็สี่สิบ
โอ้ยเหี้ยตั้งแต่สิบอ่ะสมมติสิบขวบแล้วกัน
ครับ
สามสิบปีที่ผ่านไปนี่มึงทำอะไรมาบ้างวะ
ก็เกเรบ้างอย่างเงี้ยครับก็แล้วทำงานนะครับช่วงหนึ่งก็ไปเข้ามาทำงานกรุงเทพแล้วก็ช่วงหนึ่งแล้วก็มาติด
เกเรบ้างเหรอ อ๋อ แล้วอะไรนะเป็นทหาร
ครับ
อ๋อไปทำงานเทพ
ครับ
แล้วเป็นทหาร
ครับ
แล้วออกทหารทำไงต่อทำอะไรอีก
แล้วก็ไปเคยไปประเทศไต้หวันมานะครับสามปี
ไปไต้หวันด้วย ทำอะไรวะ
ก็ไปทำงานโรงงานพลาสติกครับทำพวกสายยางพวกพวกหลอด
อ๋อ อ๋อ
เนี่ย
ไปเป็นแรงงานให้เขา
ครับ
อ๋อ
แรงงาน
แล้วดีไหมรายได้ดีไหมที่ไต้หวันตอนนั้นช่วงนั้น
ก็ถือตอนนั้นก็ดีครับ
ดีมากเลย
สองหมื่นกว่าบาทแต่ก็ครับ
สองหมื่นกว่าบาทตอนโน้นใช่ไหม
ครับก็
ก็ถือว่าดีนะยุคเก่ามันกี่ปีแล้วเนี่ย
ครับ น่าจะ สิบกว่าปีนะครับ
หรอแล้วมันเป็นไงวะทำไมเลิกวะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวก่อนผมเปิดเครื่องวอร์มไม่อยู่เดี๋ยวคุยเพลินเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวเลย
นะครับ
เฮ้ยยังไม่เลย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 ก่อนเดี๋ยวก็คุยเลย เจอเปิดจะเลยแล้วสองร้อยกว่าแล้วสองร้อยหน่อยๆแล้ว คุยมันคุยไปเรื่อยๆก่อน
ครับผม
เอ้ย
ก็ด้วยด้วยวัยรุ่นก็เที่ยวไปครับครับก็
ไปไต้หวัน โอ้โหตอนนั้นเดือนสองหมื่นโอ้โห
ครับ
จบปสอง ตอนนั้นไม่มีความรู้อะไรเลย
ก็ไม่มีความรู้เลยครับผมไม่มี
ไปถึงก็ ทำงานที่ไต้หวันเลยเดือนสองหมื่นกว่า
ครับครับ เหมือนเหมือนเป็นหัดพูดใหม่ก็ว่าได้ครับ
พูดอะไรวะ
ก็เป็นภาษาจีนกลางนะครับ
เอาจีนกลางเหรอเฮ้ยพูดจีนกลางได้เหรอ
ครับ ก็ช่วงนั้นก็นิดๆก็เรียนรู้ได้ด้วยการเขียนแล้วก็ไปถามเขานะพูดอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย
เออนี่ตอนนี้พูดยังพูดได้อยู่ป่ะตอนเนี้ย
ก็บางคำบางคำนะครับครับอย่างสีฟันสีฟันอะไรประมาณเนี้ย
รอ ฉีฟั่น
ครับ
ฉีฟั่นมา
นะครับสีฟันก็
ฉีฟั่นมาเออนิงกุ้ยซิงตอบได้ป่ะ
โหน่าน่าจะนะครับ
นิงกุ้ยซิงเนี่ยตอบได้ไหมตอบได้ไหม
ไม่ไม่ได้ครับ
นิงกุ้ยซิงแปลว่าคุณชื่ออะไร อ่า วอซิ่งอะไรวะคุณชื่อวอซิ่ง love you
ครับ
รุ่งเรืองทรัพย์ว่าเรื่องวอเจียววอเจียว love you วอเจียวว่า วอแปลว่าตัวฉันเจียวแปลว่าเรียกว่า
ครับ
วอเจียว love you รุ่งเรืองทรัพย์อ่าอะไรเงี้ย หัวไหม้หัวไหม้กล้วยมันแบบกลางอะไรแม่งเริ่มมาลำบากแล้ว
ครับ
โอเคก็ไปเรียนภาษาจีนไปอยู่ที่ไต้หวัน
ครับ
แล้วกลับมา กลับมาแล้วไงต่อ
แล้วก็มามาอยู่พ่อพ่อแม่ก็มีสวนยางแล้วก็ครับแล้วก็มามาทำกับเขา
พ่อแม่ทำสวนยาง
มีแล้วก็มีที่บางส่วนปลูกปลูกมันอย่างเงี้ย
ปลูกมันไปแล้วมึงคิดไงมาทำกาแฟเนี่ยตอนนี้
ครับครับ ก็ก็เหมือนที่ที่เขาที่ได้มาเจอพี่เขาเนี่ยมีความโชคดีแล้วก็มาครับ
เออเออโชคดี มาเริ่มทำกาแฟใหม่รอบหนึ่ง
แล้วก็ ครับแล้วก็ปลูกมาเรื่อย
ปลูกกี่ปีเนี่ยนี้รอบมาเริ่มมากี่ปีแล้ว
ๆครับเข้าเข้าเข้าปีที่สามนะครับ
ปีสามก็ได้ผลผลิตก็กำลังดีนะปีนี้
ครับ
ก็น่าจะเจ๋งแล้ว
แต่ก็ปลูกเขาเขาทยอยปลูกเรื่อยๆมาครับ
เหรอตอนนี้ปลูกมากี่ไร่ตอนนี้
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ
สองไร่
น่า น่าจะสี่ร้อยต้นสามไร่นะครับ
สี่ไร่ก็ก็สามไร่แล้วนะ
ครับ
แล้วคิดว่ามันจะมีอนาคตไหมตอนมึงก่อนทำอีกรอบนึงเนี่ย
ครับ
มึงคิดว่าจะมีอนาคตแบบกาแฟป่ะถามความรู้มึงคำถามมึงอะความรู้สึกมึงเนี่ย
ถ้าผมว่านี่แหละมันเป็น
มึงว่าจะมีอนาคตไหมกาแฟ
ครับ ก็ก็เลยตัดสินใจว่าลองเห็นว่าเราก็เลยตัดสินใจที่จะมา
ทำกาแฟเลย
สั่งซื้อครับสั่งซื้อเครื่องคั่วกันครับ
เครื่องคั่วใช่ไหม จริงๆอ่ะผมมองว่ามันก็เครื่องคั่วก็เป็นแค่ปัจจัยเล็กๆ
ครับ
แต่ผมก็มองว่ากาแฟ กาแฟกับโกโก้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยแม่งเป็น ภูมิศาสตร์ที่แม่งเหมาะสมในการปลูกมาก
ครับ
มันจะพวกปลูกได้ไม่แพ้ไอ้ทางอเมริกาใต้แน่นอน
ครับ ก็เลยคิดว่าเนี่ยเมื่อเรียนรู้มาแล้วพื้นที่แถวบ้านมันเป็นคล้ายๆเป็นเป็นไหลไหลเขาคือมันร้อนชื้นครับติดแม่น้ำโขงอย่างเงี้ย
น่าจะได้ อะไรวะ เป็นแม่น้ำโขงเลยเหรอ
ครับ
ติดแม่น้ำโขงเลย
ครับมีลำห้วยครับติดแม่น้ำโขงอย่างเงี้ยฮะก็ครับ
เหรอ แล้วตอนนี้แม่น้ำโขงมันน้ำแห้งเปล่าวะ
ก็ช่วงช่วงนี้ไม่แห้งครับมีมีเขื่อนก็ตอนนี้ก็น้ำขึ้นตลอด
อ๋อมีเขื่อนที่ไหน
ก็แถวจีนลงมาครับ
อ๋อที่ลงมาน้ำลงมาตลอดเลยเหรอ
จีนลาวครับครับ
อ๋อตกลงตอนนี้แม่งออกข่าวว่าจีนสร้างเขื่อนแล้วน้ำไม่มี
คือครับคือน้ำไม่แห้งเลย
คือเมื่อก่อนแห้ง
ครับมีมีมีช่วงแห้งที่ฤดูปลาที่ไปวางไข่อย่างเงี้ยช่วงนี้ก็น้ำจะเสมอตลอด
เออเออเออ เหรอ
ครับน้ำจะไม่แห้ง
อ๋อ เดี๋ยวนี้อ๋อตั้งแต่จีนทำเขื่อนมาน้ำไม่เคยแห้งเลย
ไม่ไม่ไม่เคยแห้งเลย
แต่เมื่อก่อนก่อนมีเขื่อนนี่มีแห้งมั่งไม่แห้งมั่ง
ใช่ครับ
อ๋อสรุปว่ามีเขื่อนดีกว่า
<laughs> น่าจะ แต่ก็ถ้าจะดีเรื่องน้ำนะครับ
ดีเรื่องน้ำใช่ใช่ก็
แต่ปลาอาจจะ
ไอ้ปลาวางไข่ลำบาก
พวกพวกหญ้าพวกพวกนี้ครับระบบนิเวศของของหญ้าครับก็จะสูญ
ก็เปลี่ยนไปใช่ใช่ใช่
ปลาบางชนิดอาจจะวางไข่ครับ
สูญพันธุ์ไปเลยไม่ได้เลยใช่ใช่อันนี้ก็ต้องแลกกันนะ
ครับ
ก็คนเรามันก็ ผลประโยชน์ส่วนตัวนะมันก็ ทำให้เขื่อนซะธรรมชาติเขาก็สูญเสียไป
ครับ
แต่ไม่ต้องห่วงหรอกผมว่าเดี๋ยวปลาเขาก็จะหาทางของเขาไปเอง
ครับ
เขาก็อาจจะไม่ไปไข่ที่เดิมแค่นั้นเองก็เหมือนมึงอ่ะมึงก็ อาชีพมึงก็อาจจะเมื่อก่อนทำยางพาราวันนี้มึงก็มันเหมือนกับน้ำมึงในเขื่อนอะนะ
ครับ
มึงก็จะเปลี่ยนไปมึงก็จะไปทำกาแฟทำโกโก้อะไรก็เรื่องของมึงเรื่องธรรมดามัน ของมันเปลี่ยนแปลงกันได้เว้ยทุกอย่างนี้นะมีคุณเชื่อไหมว่าตัวมึงจะทำสำเร็จ
ครับ
คุณเชื่อไหมว่าตัวคุณเนี่ย
ผมว่าเชื่อครับ
มึงเชื่อป่ะ
ครับก็เลยก็เลยตัดสินใจมาเตรียมพร้อมในการที่ตอนนี้ก็เป็นเป็นรายได้เสริมไปก่อน
เอากาแฟเป็นรายได้เสริมใช่ไหม
ครับ
แล้วมึงเสริมยังไงวะตอนนี้มึงเพิ่งปลูกมาไม่เหรอ
ก็ ก็ก็มีมีบางบางส่วนที่แถวบ้านเขามีอยู่แล้วมีโรงสีอย่างนี้ครับเขาก็พอพอหาซื้อสารกาแฟได้อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อฝากที่ร้านกาแฟได้แล้ว
ครับแต่ก็กากาแฟก็ยังเกรดไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าเกษตรกรเขายังขาดความรู้ในการ การทำกาแฟพิเศษนะครับเรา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 จะ
อ๋อ อ๋อ
คือคือเราทำทำเป็นกาแฟที่พิเศษนะครับ
กาแฟดีหน่อยสะอาดหน่อย
ถ้าที่ ครับครับ
คือพิเศษพิเศษของคุณเนี่ย
ครับ ครับ
คือไม่พิเศษแบบว่าเบอร์วังอลังการเหมือนเกอิชาพวกนั้นแม่งโลหลายหมื่น
ครับครับ ครับ
ไอ้นั่นแม่งมึงโคตรพิเศษ
ครับ
กูพิเศษของกูคือ เส้นเพิ่มลูกชิ้นเพิ่มหน่อยนึงใช่สะอาดหน่อยนึง
ครับ ครับ
นะของเรานะ
ที่ที่คิดว่ามีความแตกต่างจากพี่น้องเกษตรกรที่ทำอยู่อยู่ณ
เออ
ณณปัจจุบันนี้อย่างเงี้ยครับ
เออเออใช่แล้วนี้แล้วเป็นไงรู้สึกตอนนี้เกษตรกรที่เองมีซื้อกาแฟเข้ามาเป็นไงวะรู้สึกเป็นยังไงวะ
ครับ เขาก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่อาจอนาคตต่อไปก็น่าน่าจะถ้าเขาไม่ปรับเปลี่ยนก็อาจจะได้โค่นนะครับ
ไม่ได้โค่นเลยเหรอโอ้โห
ครับเพราะว่าเขาน่าจะต้องได้เปลี่ยนเพราะว่าเขามันมีมีความแตกต่างจากข้าวโพดแล้วครับไม่มีไม่มีเขาเรียกว่าราคา
ใช่
ประกันอย่างเงี้ยประกัน
เออ
เออเหมือนกับข้าวเหมือนกับมันอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ
บางบางคนเขาก็เริ่มโค่นแล้วครับเพราะว่าโค่นต้นต้นกาแฟทิ้งอะครับ
โค่นอะไร โค่นต้นกาแฟทิ้ง
ครับก็เขาก็จะกลับมาปลูกมันเพราะว่า นี่ก็ปลูกไปแล้วก็ปลูกอันนี้ก็เป็นไม่มีรายไอเขาเรียกว่าประกันรายได้นะครับประกันที่แบบต่อไร่อย่างเงี้ยฮะเขาก็
เออ เออเออเออแล้วมึงก็ไม่มีประกันเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ครับก็
แล้วมึงทำทำไมอ่ะ
ก็ก็ใช้ความประหยัดอดทนหน่อยนะ
เออไอ้ไอ้ก็ไอ้ก็ไม่มีประกันนะเว้ย
ครับ
แล้วทำไมเองเดินออกมาทำวะ
ก็
ฮะ
ครับ
ก็ถามดูไว้ว่าไอ้เอ้าทำไมไม่คิดเหมือนคนอื่นวะเพราะคนอื่นแม่งคิดว่าแค่มึงไม่ประกันแค่เนี้ยกูไม่ไม่ทำกูโค่นทิ้งเลย
ครับ ครับ
กูไปประกันแทนประกันโลกี่บาทสามบาท
ครับ
มันโลกี่บาท
ด้วยด้วยด้วยความช่วงหนึ่งก็มีความผมคิดเห็นว่าเป็นช่วงกาแฟครับมันเป็นช่วงที่พักยางพอดีมันสลับกันทำได้
ต่อได้ใช่ไหม
ครับคือช่วงพักยางจะเป็นช่วงหลังเดือนธันวาพักยาง
เออเออ
แล้วก็การพวกกาแฟก็จะเป็นช่วง
ก็เก็บเกี่ยวพอดีละ
เก็บเกี่ยวพอดีอย่างเงี้ยก็จะได้เวลาเป็นพักยางด้วยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ โอเคโอเคแต่คนอื่นเขาเขาเห็นไม่มีไม่มีการรายได้แค่นี้เขาก็โค่นกาแฟทิ้งเลย
ครับ ครับ
แล้วมึงคิดว่าถูกไหมควรคิดว่าไอ้คิดว่าถูกไหมถามดูในในสมองเองว่า
ก็ ผมว่าทุกคนมันก็มันก็ถูกทุกคนนั่นแหละครับเพราะว่าแต่ว่าเราจะจะจะใช้ยังไงให้ให้นั่นเองอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมโอเค
ผมก็ถูกของเขาแหละเนาะครับ
เออก็ถูกเขาแหละไม่ไรแล้วทำไมมึงกูงงคนอื่นเขาไม่ไรมันเขาไม่ประกันรายได้แล้วมึงเขาไปโค่นทิ้งแล้วมึงมาเสือกไม่โค่นมึงเสือกปลูกเพิ่มอ่ะ
ครับ ครับ
คือสิ่งที่มันมันแตกต่างกันมันคนละคนละขั้วเลยนะเว้ย
คือ
มึงเชื่อมั่นมากขนาดนั้นเลยว่า กาแฟมึงทำเงินให้มึงมากขนาดนั้นน่ะ
ครับผมว่าถ้าเป็นผมเป็นคนที่ทำเองปลูกเอง
เออ
คือเป็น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 คนต้นน้ำเองกลางน้ำเองอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าบางส่วนถ้าเรามีมากก็ถ้ามีจะใครจะมาซื้อสารอย่างเงี้ยผมว่า
เออเออ เออก็ทำเองได้
มันน่าจะไปไปรอดอย่างเงี้ยครับ
พอไปได้คิดว่า
พอไปได้
แล้วคิดว่าเราเครียดมันจะรายได้มันจะสู้มันสู้ข้าวโพดได้ไหมดูแล้ว ดูแล้วเองว่าจะสู้ได้ไหม
ส่วนตัวนะครับว่าน่าสู้ได้เพราะว่ามันมันเป็นพืชที่ปลูกครั้งเดียวนะครับปลูกครั้งเดียวแค่เราดูแลบำ
เออใช่ ดูแลมันหน่อย
นะครับดูแลบำรุงรักษาแล้วก็
ใช่ รักษาใส่ปุ๋ยหน่อยกำจัดศัตรูมันหน่อยแค่นั้นนะ
ครับ ครับ ครับ
รออย่างเดียวเลยใส่รดน้ำหน่อย
ครับ ครับ
แค่นั้นนะ
ครับเพราะว่า
แต่มันอาจจะมีเยอะกว่านั้นก็ได้นะแต่ว่าแต่ว่า
แล้วก็ปีละครั้งอย่างเงี้ยก็ก็เราก็
ก็แปรรูปปีละครั้งเดียวเก็บรวดเดียวแล้วก็ไปแปรรูปละแล้วก็ปล่อยเป็นยาวอีกใช่ไหม
ครับครับ ครับ ครับ
ผมว่ามันก็เป็นรายได้ที่ดีนะ จริงๆเมืองไทยก็ควรจะพัฒนาควรจะ มุ่งเป้าหมายไปที่กาแฟหรือโกโก้เลยแล้วแปรรูปแม่งแบบอันดับหนึ่งของโลกไปเลย
ครับ
บ้านเราแม่งเหมาะสมมาก เหมาะสมมากจริงๆ
ครับ
พวกที่ คุณอย่าไปเชื่อคือคุณจะบอกฟังว่า คุณอย่าไปเชื่ออะไรอะไรที่ที่มึงแบบว่ามันไม่ใช่มึงไม่ร้องตัวมึงเอง
ครับ
แต่ว่าเวลา นายทุนมันให้มึงมาโค่นทิ้งกาแฟทิ้งไปกี่ร้อยต้นอ่ะเสียดายไหมที่แม่งมาถึงแม่งก็ติมึงไปเรื่อยอ่ะ
ครับ
กาแฟไม่ดี กาแฟอะไรแม่งหาเรื่องติไม่ซื้อใช่ไหม พอมึงหาที่ขายไม่ได้มึงก็โค่นทิ้งใช่ป่ะ
ครับ
จริงมึงต้องมาดิ้นรนอย่างเงี้ยถูกแล้วมึงก็แปรรูปแม่งเองเลยไม่ซื้อก็ช่างมึงกูแปรรูปเองเลย
ครับ
นะ มันต้องเป็นอย่างนี้ แล้วมันก็จะได้ดีด้วยและราคาดีด้วย นายทุนมันงี่เง่ามากก็อย่าไปขายมัน
ก็ ครับก็
แต่ในทุนนี้เร็วๆก็เยอะนะนี่นี่นี่เราระวังให้ตีไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ตัวแสบเนี่ยไอ้
แล้วครับ
ไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ไอ้นามสกุล ไม่แพ้เนี่ยไอ้ อมรอมรมาอมรมาไม่แพ้เนี่ยนามสกุลเนี่ยนะ มันล่อทุกโคตรทุกคนเลย
ครับ
ระวังให้ดีเกษตรกรน่ะ ตอนปีนี้ผมเตือนให้ฟังนะว่า เกษตรกรคุณวันนี้คุณไม่แค่มาเริ่มเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จนะเว้ย แต่คุณจะไปเจอไอ้พวกพ่อค้าคนกลางที่แม่งมาเอาเปรียบคุณทุกรูปแบบ โกงคุณ วันนี้คุณไม่สำเร็จเท่าไหร่เริ่มต้นเดี๋ยววันนี้คุณสำเร็จเดี๋ยวแม่งจะมา
ครับครับครับ
เดี๋ยวแม่งจะมาแล้วแม่งก็จะมาลีลาจะซื้อของมึงเอาของไปก่อนจ่ายแม่งไม่จ่ายแม่งตีแม่งแม่งเรื่อง คุณจะต้องเจอ ผมว่านั้นคุณต้องเจอแน่นอน เจอคนกลางมาเอาของก่อนเอาของก่อนเฮ้ยของเราของของไม่ดี ลดราคา ผมบอกเลยนะ เอาเงินมาก่อนถ้าไม่ถ้าเครดิตไม่ชัวร์นะเอาเงินมาก่อนไม่คุณจะโดนโกงเนี่ยตอนเนี้ย ผมได้รายงานมาเยอะมากหลายล้านแล้วที่ว่ามันโกงไปอ่ะ เตือนเกษตรกรเลยนะถ้าดูไว้นะ ขายสารให้ใครระวังระวังหน่อย พยายามจัดขายเองได้ขายเองดีกว่าขายเสร็จแลกหมูแลกแมวเลย ขายโรงคั่วขายโรงคั่วรายย่อยก็ได้ค่อยๆทยอยทยอยขายไอ้โรงย่อยก็ค่อยทยอยทยอยซื้ออย่าซื้อเป็นแสนแสนอย่าซื้อเป็นตันตัน ซื้อทีแม่งโกงเหมือนกันตอนนี้โกงกันชุ่ยหมดแล้วเนี้ยโกงหลายคนด้วย โกงใสๆเลยแหละโกงนิ่มๆไม่มีไม่หนีไม่จ่ายเยอะระวังให้ดี
นั่นนะครับของครับแล้วก็เป็นเป็นการทำร้ายตัวเองทางอ้อมด้วยหรือเปล่า
มัน
มันมันฆ่าตัวเองอะครับ
ทำร้าย มึง
ตัดอนาคตตัวเองอะฮะ
มึง เข้าใจไหมว่า มึงพอมีตังค์แล้วเนี่ยมันโกงไปแล้วเนี่ย
ครับ
พอมันมีเงินเนี่ยถ้ามันใช้อำนาจเงินมันเนี่ย
อ๋อ
มันก็สามารถต่อโกงต่ออีกไง
ครับ
ผมมาเห็นมาเยอะแล้วแหละว่าการที่เอาเอาทำผิดกฎหมายแล้วได้มีเงินมาแล้วเงินไปต่อเงินอีกเยอะแยะเนี่ยผมว่ามันก็มีจริงๆแต่ว่าเราก็คิดพูดถึงเขา แต่ระวังก็พอ
ครับ
นะแต่มันก็ระวังอย่าไป ขายไม่ขายหน่อยกันอย่าเพิ่งอลังการมาก ขายอย่าไปเยอะๆโกงมันโกงเยอะ ระวังช่างมันนะแต่ว่าก็ช่างมันก็ระวังระวังกันหน่อยนะเกษตรกรนะมึงก็ระวังด้วย
ครับ ผมครับ
ซื่อๆอย่างเงี้ยเพราะว่า เดี๋ยวผมไม่ได้มึงออกมาเยอะๆนะมึงโดน
ครับ
เชื่อกูเถอะโดนแน่ มึงจะต้องเจอกับ ไอ้ภัยของพ่อค้าคนกลางหรือว่าโรงคั่วทีเด็ดอะไรเงี้ย มันก็จะมีเข้ามา คุณไม่โกงเขาคุณก็รอมันโดนเขาโกงแค่นั้นแหละ บอกตรงๆประมาณนี้โลกนี้เป็นอย่างนี้นะไม่ใช่วงการกาแฟเดียวนะเว้ย วงการก่อสร้างวงการอะไรนะมึงไม่โกงเขาก็รอมันเขาโกงมึง พยายาม แบบว่าให้มันเสียหายน้อยที่สุด พอผมก็โดนโดนรัวๆเลยแหละอะไรเงี้ยเอาวันนี้วันนี้เล่าว่าเออมึงอะสนใจเครื่องหนึ่งโลถูกป่ะ
ครับครับ
คุยไปยาวนอกเรื่องไปยาวเลยหาแม่งเลย
ครับ
มึงสนใจเครื่องหนึ่งโลแล้วกูบอกให้มึงท่าทางมึงจะไปเอาเลย
ครับ
พอพอพอมันพอพอสามโลอ่ะ
ครับ
ผมก็หาเครื่องสามโลมือสองมันตัวหนึ่ง
ก็ต้องกราบกราบขอบคุณมากนะครับ
ในราคาที่เท่าๆกับเครื่องเครื่องหนึ่งโลเลย
ครับ
ก็ให้มันไป ก็แทนที่ไปซื้อเครื่องหนึ่งโลในราคาเท่านี้เราก็หาเครื่องสามโลให้มันแทนมือสองที่ลูกค้าใช้เบื่อแล้วเขาขยับไปสเกลเป็นใหญ่แล้ว ก็ทำเงินเข้าไปเยอะแล้วแล้วเขาก็ขายมาถูกๆก็ ส่งต่อให้มึงไป ก็ช่วยๆกันไปนะก็อันนี้คือว่ามันทำจริงเราก็ช่วยแต่ไม่ทำจริงกูไม่ช่วยกูไม่ช่วยนะ
ครับ
มึงอย่าว่ากูจะช่วยทุกคนนะกูไม่ช่วยทุกคนนะเออเห็นมึงทำเกษตรกรจริงกูก็ช่วยอ่ะมาเอ้ยมันแม่งมันอย่างนี้จริงเอ้ยเอ้ยจริงไว้เออมาช่วยนะ คุณไม่รู้เรื่องกาแฟเลย
หรือว่าไม่รู้ครับในใน
ตอนนี้มึงยังไม่รู้เหรอ
ครับ
กาแฟ
เขาตากยังไง จะรู้
process ยังไงทำเป็นยัง
ยังยังครับก็ก็ปีนี้น่าจะได้เรียนรู้มากขึ้นน่าจะ
ฮะ มึง
ศึกษามากขึ้น
เอาเชอรี่แดงมาเนี่ย
ครับ
เอ็งรู้จักแบบว่าต้องทำอะไรมั่ง
แต่ว่าเคยเคยไปเจอไปเห็นที่เขาทำนะครับเก็บลูกแดงๆมาแล้วก็ไปล้าง
อ๋อ เออ เออ
ล้างแล้วก็คัดเมล็ดไอ้ลูกที่ลอยไปไปแยกตากอย่างเงี้ยฮะครับแยกตาก
เออ เออแยกต่างเออ เออ
ครับแยกตากแล้วก็ถ้านั้นก็คือการตากแห้งแล้วก็มีมีเขย่าเมล็ดถ้าจะจะรู้มันมันคลอนอย่างเงี้ยนั่นคือว่าแห้งแล้วก็เก็บไว้
อ๋อ อ๋อ
ครับนั่นก็ไปสีอย่างเงี้ยครับเราก็ก็รู้เท่านี้แต่ว่ากระบวนการอะตากอย่างอื่นไม่รู้เลย
อ๋อ ไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมไอ้ก็คิดว่าตากแม่งตากแรงแดดแดดพลังบ้าพลังแดดแรงๆเลยนะ
ครับ ครับ
หรือไง
ก็ปีปีนี้น่าจะได้เรียนรู้ที่
ก็ ลองดู
พอดีครับ
ลองดูมัน
ก็ได้ได้มาเจออาจารย์ก็จะได้ ได้ได้ขอความรู้เรื่องนี้ครับ
มันได้ แต่ผมยังไม่ได้ทำ process กาแฟจริงจังไง
ครับ
คือเราเห็นเห็นเรารู้แต่ว่าเราก็ดูเข้าใจทฤษฎีแต่ว่าด้วยความที่เรายังไม่ได้ลงมือทำเองเราก็จะ พูดลำบากว่าเฮ้ย
ครับ
มันทำอย่างนี้จะดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวปีนี้ถ้าทุกอย่างมันลงตัวเสร็จผมว่างแล้วผมก็จะไปทำ
ครับ
process ละ ไปศึกษาเรื่อง process ทำกาแฟแหละเพราะว่าผมมีตึกแถวที่พร้อมจะแปรรูปได้แล้วอะไรเงี้ยมีลานตากทั้งหมดตึกแถวห้องเก็บกาแฟที่ดีขึ้นตอนนี้ปีนี้มันก็จะทำอะไรได้เยอะขึ้น
ครับ ครับแล้วก็พอพอดูที่พอเคยเคยเจอที่เขาตากที่
นะ
ชั้นลอยที่นั้นบ้างแล้วที่ตามเฟซของเพื่อนๆเขาอย่างเงี้ยครับ
เออใช่ก็ตากได้
ครับ
แต่ว่าบางบางคนเขาตากแห้งเกินไปอ่ะ
แล้ว อ๋อครับก็ต้องได้ได้เรียนรู้อีกเยอะอยู่นานอยู่ครับ
อย่าแห้งเกินไปอย่าแห้งเกินไป
ครับ
เพราะว่าผมสังเกตแห้งเกินไปมันก็ไม่อร่อยนะ
ผม
ไม่ใช่บ้าพลังตากจนแห้งจัดเลยนะ
ผมว่าน่าจะตลอดชีวิตผมอยู่ครับเพราะว่าในการทำกาแฟที่ต้องได้เรียนรู้แทบทุกปีทุกทุกครั้งที่
อืม แล้ว
ยิ่ง
process กาแฟเนี่ยมีเอาง่ายๆอ่ะมันมีอยู่สามแบบเนี่ยรู้จักเปล่าวะ
ไม่รู้เลยครับ
ฮะ
ไม่ไม่รู้
เนี่ยการ process กาแฟจากเชอรี่อ่ะมาเป็นกาแฟสารอย่างเงี้ย
ครับ
หลักๆอ่ะตอนนี้มันมีอยู่สามแบบ
แล้วก็อีกครั้งหนึ่งที่เคยเจอกับพี่เขาเขาก็ไป เป็นเมล็ดแล้วก็เอาไปขยำขยำอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วทำแดงๆแล้วก็มามามาตากครับก็ก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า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 
ครับ
ก็ พยายามเพื่อบี้เขาบี้เขาบี้ให้มันเละแล้วใช่ไหม
ครับครับ
บี้มันเละเชอรี่มันเละเลยใช่ป่ะ
ครับครับ
อ่าเชอรี่ไอ้ honey
ฮันนี่เหรอครับอ๋อจะเป็นเป็นมีมีมีเปลือกบ้างแล้วก็จะมีแดงๆที่นะ
honey honey เหนียวเหนียวเลย เออ ใช่ใช่ไปตากเลยใช่ป่ะ
ครับแล้วก็เขาเอาไปตาก
เออนั่นนั่นเขาเรียกว่า honey
อ๋อครับ
เขาได้ process กาแฟก็มีอยู่สามแบบนะง่ายๆนะ
ครับ
dry dry ก็คือเก็บลูกเชอรี่มา
ครับ
ไม่ทำหาอะไรตากเลย
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าไดเนาะครับ
เออแต่มึงลอยน้ำก่อนลอยน้ำเพื่อคัดที่ลอยน้ำเพราะอะไรรู้ป่ะ
ก็ครับ
เพราะอะไรรู้ไหม
ผมแต่ผมคิดว่านะครับแล้วตัวเองว่าคือคือพ่อพ่อค้าเขาก็เลือกเอาแต่ไอ้แบบไปสีแล้วก็ไม่ขาดทุนอย่างเงี้ย
เพราะอะไรเพราะอะไรเออ อ่า
เออครับ
ไอ้เม็ดลอยน้ำอ่ะเหรอใช่ไหมอ๋อ
อ่าครับครับ แล้วแบบไอ้แบบเมล็ดลอยน้ำก็จะซื้ออีกราคาหนึ่งอย่างเงี้ยคิดคิดว่านะครับอันนี้ว่า
อย่างนี้ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็
นะครับ
ใช่ก็ก็ว่า
เพราะมันมีการปัญหาเรื่องคัดอะไรนะคิดคิดว่านะครับคิดว่าครับ
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้คือแบบขนาดแค่เรื่องเม็ดลอยน้ำไม่ลอยน้ำมึงยังไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
อืมไม่สุดๆเลยมึงกล้าทำมาก <laughs> คือเม็ดลอยน้ำเนี่ยก็คือว่า มันเป็นกาแฟที่ไม่สมบูรณ์ มันจะมีโพรงอากาศข้างในหน่อย
ครับ
อาจจะเกิดจากแมลงมอดแมลงมอดอ่ะ
ครับ
ไปไปกินข้างในจนโบแล้ว
ครับ
นะหรือว่ามันก็อาจจะไม่สมบูรณ์ ส่วนมากก็เป็นแมลงมอดเลยแหละกินเข้าไปพอข้างในมันกินไปอ่ะข้างในก็เป็นฟองอากาศ
ครับ
โพรงอากาศไงเวลาไปลอยน้ำเนี่ย มันก็จะ ลอยน้ำแน่นอนแหละถ้ามีอากาศอยู่ข้างในไงแต่ถ้าไม่เต็มที่มันปกติไม่โดนแมลงทำลายมันก็จะจมน้ำนะเพราะฉะนั้นไอ้กาแฟที่มึงเม็ดมอดมาลอยน้ำมันคือกาแฟโดนเม็ดมอดส่วนมากนะ อาจจะมีกาแฟไม่สมบูรณ์อะไรหน่อยก็ไม่เป็นไรโดนแบบเชื้อราทำลายหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็จะลอยน้ำไปหมดอะไรนะ ก็เลยว่าเขาเลยว่าคัดเกรดไงลอยน้ำอ่ะมันก็เป็นเกรดหนึ่งคือกาแฟโดนศัตรูพืชทำลายมาเนี่ย
ครับครับ
เองก็ต้องแยกไปเกรดหนึ่งแล้วก็เราจมน้ำก็ไปถือว่าไม่สมบูรณ์ พอไม่สมบูรณ์มันก็จะไม่มีอากาศอยู่ไงมันก็จะจมน้ำไงใช่ป่ะทีนี้ก็เก็บไปนะเองอ่ะ เอาที่ลอยน้ำไปแต่ว่าลอยน้ำนั้นน่ะมันก็ไม่ได้เสียหมดนะ ส่วนมากจะเสียครึ่งเดียวเพราะกาแฟมีสองเสี้ยว
ครับ ครับ
บางทีบางเม็ดมันก็เสียแค่เสี้ยวเดียวบางเม็ดก็เสียสองเสี้ยวก็มี ก็ถ้าจะเอาไปขายทีสีกาแฟดำที่ลอยเนี่ย
ครับ
ที่ลอยดำเนี่ย
ก็ต้องได้เนาะ
ก็ไปทำได้แต่ว่าเวลาสีมันก็คัดคัดส่วนมอดทิ้งไปก็ใช้ได้อยู่ ก็ทำดีๆหน่อยก็ได้ก็จะไม่เสียของนะแต่บางคนเขาก็โยนทิ้งเลยไปเก็บอะไรเงี้ยก็แต่จริงก็ ต้องไปแล้วจัดการเองจัดการสวนเองป่ะเนี่ย
ครับก็เป็นเรียนรู้ด้วยจากการเองครับ
แล้วกาแฟตกตกลงดินเนี่ยเองจัดการยังไง
ก็ปล่อยเลยครับ
ปล่อยลงดินเลยเหรออย่างนั้นเหรอ
ไอแบบเวลาเก็บอย่างเงี้ยครับ
เออปีที่แล้วสองปีที่ผ่านไปทำไง
ผมเอามันมีตะกร้าแบบ
เออใส่ใส่เก็บใส่นี่ใช่ไหมแล้วที่มันตกดินน่ะ
กระบุงหนึ่งจริง ครับครับ ก็ส่วนมากก็ก็ไม่ค่อยเอา
ปล่อยอย่างนั้นเลยเหรอ
ครับ
เออมึงชิบหายแน่มึง
นะครับ
เดี๋ยวมอดมา
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะลงเน่าเนี่ยเดี๋ยวเชื้อรามา มอดมาเองต้องเก็บทิ้งให้หมด
ครับผม
ให้สะอาดสะอาดหน่อย
ครับ
คือเวลากาแฟมันสุกจนฉ่ำมันปุ๊บมา แมลงอะไรก็มากินไง
ครับ
มันจะแพร่พันธุ์ สร้างรังมอดในไร่มึงเลยเนี่ยมึงจะเช็คบิลเดี๋ยวปีหน้าจะเช็คบิล
ครับ
เดี๋ยวมอดมันขยายเต็มรังเต็มเต็มสวนมึงอ่ะระวังนะ พยายามถ้า มันช่วงที่มันปลายฤดูแล้วเราเก็บแล้วเก็บไม่ทันแล้วก็ดึงทิ้ง ดึงทิ้งไปเลยไม่งั้นเดี๋ยวมันสุกแล้วตกลงพื้นเนี่ยกิน มันก็เสร็จ มันก็ ต่อแล้วนี่ต่ออยู่ต่ออยู่ มันไป reset ป่ะไม่รู้ เดี๋ยวก่อน ต่ออยู่ ก็ต่ออยู่นะ